ไม่ทราบว่าจะกินอะไรกันครับ
เอาช็อกโกแลตครับ
เอาช็อกโกแลตเหรอครับช็อกโกแลตอยากจะบอกว่า
ครับผม
ช็อกโกแลต1แท่ง30 บาท3แท่ง30 บาทครับ
เอาแท่งเดียวครับ
แท่งเดียวหมดครับเหลือ3แท่งครับ
แท่งเดียวหมดหมายความว่าไงวะ
เอางั้นเอาสามแท่ง
เจ้าเดินเป็นตีนเออเป็นตีนเออเป็นตีน
โอวัลตินเหรอครับโอวัลตินมี
ครับครับ
1แก้ว20 บาท2แก้ว20 บาทครับจะเอาแบบไหนดีครับ
เอาสองแก้วครับ
2แก้วหมดครับ
หนึ่งแก้วครับหนึ่งแก้วครับ
1แก้วเหรอครับ
ใช้เครื่องเลยทำวะเนี่ย
แก้วอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยแดกแล้ว
พนักงานครับ คุณลูกค้าครับ
แก้วอยู่ไหนวะ
รอแป๊บหนึ่งนะครับเรากำลังทำการจัดแก้วให้อยู่
น่าจังเลยครับ
แก้วเร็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 ว
แก้วในห้องน้ำ
เวลาใกล้หมดแล้วจัดจานได้แล้วครับ
จัดจานขอจัดหน้าเคาน์เตอร์ได้ไหมครับ
เร็วๆเดี๋ยวโดน ตอนนี้เป็นเวลาที่ร้านต้องปิดแล้วครับลูกค้าช่วยกรุณาออกจากร้านเฮ้ยมาแล้วร้านเปิดแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวผมเหรอ
ยังไม่ได้ของ
เอาเปิดอ๋อ
เปิดแล้ว
ร้านนี้มันมั่วจังร้านนี้
เอาครับนี่คือ
ไม่ใช่ด้วย
ผมว่าร้านผมต้องปิดแล้วครับพักกิจการถาวร
เดี๋ยวผมจะปิดชีวิตพนักงานเนี่ยผมจะปิดชีวิตพนักงานเนี่ย
กิน ขอบคุณครับผมกิน
เป็นไงอร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
จ่ายภาษีมาด้วยครับ
จะจ่ายภาษีค่าอะไร
ค่าชาไข่มุก
มีภาษีด้วยเหรอ แค่ซื้อยังไม่พอยังต้องจ่ายภาษี
เอาละครับวันนี้ผมจะมาเล่นตลกให้ฟังนะครับมีใครจะมาเล่นกับผมหรือเปล่าครับ
ผมครับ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  นายเก่งภาษาอังกฤษไหม
ไม่เก่งครับ
เอา
beatbox ให้ฟังหน่อยครับ
ได้เลยครับ
โห ผมไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยครับ
แน่นอนแน่นอน
แล้วก็อยากได้ยินเป็นครั้งเดียวก็พอแล้วครับ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
ร้องเพลงนะครับได้ครับได้เลยครับอรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน
พี่แคทมาพี่แคทมา
กิน มีแคทเฉย เดี๋ยวเราสามารถร้องเพลงญี่ปุ่นได้นะเพลงภาษาญี่ปุ่น
เฮ้ย
อ้าวไหนจัดมาสิ
เพลงอะไรอ่ะ
เอา Demon Slayer ไหม Demon Slayer
ได้
เสียคือนาเลรุอุรุชิโรโต
เฮ้ยเรามาประสานเสียงกันดีกว่า นายมาซื้อยาคูกับเราดีกว่า หนึ่ง
ซื้อยาคืออ๋อยา
มา อ่ะ ใครนับอ่ะ ใครนับอ่ะ
แล้ว1 ถึง 3ก่อนหนึ่ง
ซื้อเอาอะไรนะ
แล้วสิ
เอาจะยังไง
น้ำมัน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 
อ่ะ
น้ำมัน เรานับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง เรานับเรานับเรานับ
เอาไหนนับเหรออ่ะ
เออเออหนึ่ง สอง 2.1 2.3 2.4
กูไม่ซื้อแล้วยาคูเนี่ย
ซื้อซื้อเออซื้อยาคูนะซื้อไม่ต้องนับละ
เอามา เอ้ยนับดิมัน
ซื้อซื้อนับต้องละ
เดี๋ยวเรานับ
โอเคโอเคโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วนับเลขแล้วนับร้องเพลงดินับร้องเพลงดิ
อ๋อ
นับดิ
หนึ่ง สอง สาม
ซื้อยาคือ
ซื้อยาคู นาเลดเอา
มันร้องตามกันตรงไหนเนี่ย มันร้องเหมือนกันตรงไหนเนี่ยเราพร้อมกันดีเอาแบบพร้อมพร้อมพร้อมกันนะแบบพร้อมพร้อมกันเลยนะ
อ่ะ ได้ซื้อยา
นับนับนับเลขนับเลขก่อนนับเลขก่อน นับเลขก่อนนับเลขก่อน
นับถึงเท่าไหร่
นับถึงสาม
หนึ่งสองสาม ซื้อยาคู
ซื้อยาคือ
นาเลดเอ้านายขำทำไมอ่ะ ไม่มีใครหาเลยมันหาอยู่สองคนเนี่ย
เล่นสองคนเลย
หากริบ
เอาไว้ไม่ต้องเสียครูแล้วเดี๋ยวน้าได้รู้เลยน้าได้รู้เลย
นาเลล
นับหนึ่งนับหนึ่ง
เอา
นับนับนับก่อนนับก่อน
อะไร หนึ่ง
ไปแล้วไม่ใครดูเลยไปแล้ว
สวัสดีครับ
ทางร้านเรามีอาหารใหม่มาเสิร์ฟนะครับเป็นคุกกี้นะครับผมแนะนำว่าคุณอยากกินเยอะนะครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวอิ่ม
อันนี้คุกกี้ไม่คุกกี้
อุ้ยขำจัดขำจัดโดดแป๊บโดดแป๊บขำขำขำ
อ่านชอบเล่าหน้ามาเลย คือลูกค้าคุณเขาจัดกลุ่มกัน10 คนขึ้นไปมันมาตรการโควิดนะเนี่ย คุณให้เขาอยู่ด้วยกันได้ไง
เขายังไม่ได้เข้าร้านมาเลยครับ
มันอยู่หน้าร้านคุณรับผิดชอบเลย เฮ้ยถ้ามีคนติดโควิดขึ้นมาคุณผิดนะเว้ย
ผมรับผิดชอบให้ครับไปไป อุ้ย อุ้ยผมขอโทษครับผมพูดเล่นครับคุณจะออกอีกคนนึงเลยนะครับอุ้ยเขาออกไปเลยอ่ะเมื่อกี้ เอา เออ ผมพูดเล่นครับไปเข้าร้านกาแฟกันครับ
คุณพ่อค้าคุณไม่มีเวลาปิดร้านที่แน่
ฮะ
คุณไม่มีเวลาปิดร้านที่แน่นอน ปิดกี่โมง
เปิดเที่ยงครับ
แล้วปิดกี่โมง
ปิดเที่ยงครึ่งครับ
ปิดเที่ยง เปิด เนี่ยเปิดแต่10 นาที กูขอแจ้งอีกข้อหาหนึ่งพ่อค้าติดตลกเกินไป
ผมยอมแล้วครับเอาร้านผมไปเลยครับผมไม่ไหวแล้วก่อนจากลากันครับจบสักทีหนึ่ง
เดี๋ยวสักทีหนึ่ง
ชนแก้วชนแก้ว ชนแก้วครับ
เป็นแก้วอ่ะทีอ่ะกินเดี๋ยวมันต้องมีเสียงเลยแป้งอ่ะกิน ขอสักทีนึง
อืม อร่อย
เฮ้ยลูกค้ามาพ่อค้า
สวัสดีครับ
เอ้าคุณลูกค้าต้องการทานอะไรหรือเปล่าครับ
ผมอยากกินเอสเปรสโซ่ครับ
เอสเปรสโซ่โอเคครับ
ไอ้เป็นโซ่
กระดกได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับอันนี้คือเอสเปรสโซ่ยี่ห้อไหนครับเนี่ย
อ๋อยี่ห้อหมาในครับ
โอ้เดี๋ยวผมขอลองชิมหน่อยนะ
โอ้
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้รสชาติแปลกๆดีนะครับเนี่ยเอสเปรสโซ่ร้านนี้
รสชาติเป็นยังไงครับแปลก
ผมว่าอร่อย
รสชาติก็แบบว่า
ๆปริมปริม
ซ่าๆหน่อยเอสเปรสโซ่เขาใส่โซดาหรือเปล่าครับร้านเนี้ย
คุณลูกค้ารู้ป่ะว่าผมสั่งลาเต้ไปเป็นชาติทำไมใกล้กิน <laughs> มูได้น้ำอะไรกันไม่รู้
อ๋อนี่ครับลาเต้
อันนี้ลาเต้ส่วนผมลาก่อนนะครับ ไม่ทราบว่าอยากกินอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับมีทั้งโนเกียซูซูกิหรือว่าเวฟก็มีนะครับ
มีเวสป้าไหมใช่ไหม
อ๋อขอเป็น คาวาซากิแล้วกันครับ
แฮ่นั่นมันรถ
คุณลูกค้านี่คือคุกกี้
ใช่ครับคุกกี้ลองชิมดูครับ อือร่อย
เป็นไงคุณลูกค้ารีวิวหน่อย กี่ดาวดิ
ให้ไปเลย300 ดาว
อุ้ยเต็มเท่าไหร่ครับ
เต็มประมาณ30 ล้าน
ถอว่ะถอว่ะ ถอ
เรามาเล่นทายคำถามกันเนี่ยครับ
อ่าได้ครับ
เฮ้ยน่าสนใจ
กฎก็คือผมจะมีคำถามแบบอะไรก็ได้ครับมาถามกันแล้วก็คนตอบก็ต้องตอบก็แค่นั้นแหละ
คุณเริ่มได้ไหมครับ
เริ่มก่อนเลยตัวอย่าง
ได้ครับเรารอแป๊บนึงนะครับคำถามแรกนะครับตออะไรอยู่ในบ้านครับ
ครับ
ต้องอะไรอยู่ในบ้าน
ตอละตัดครับ
คุณเฉลยแล้วผมยังไม่ได้คิดเลย
โอ้ผมรีบไปหน่อย <laughs> นาฬิกาอะไรหายากที่สุดครับ
เขาเล่นไปแล้ว เฮ้ยชิบหายเลยพ่อค้านาฬิกาวะ
นาฬิกาหาย
ถูกว่ะ
ถูกเฉย
<laughs> ถูกได้ไงวะ
ตอบมั่วเลยนะ นี่
ทุกเฉยเอ้ย
เอาใหม่คำถามต่อไปคำถามต่อไปครับเวลาเปาปุ้นจิ้นโกรธมักจะเรียกแขกคนไหนมา
เอ้ยตา
อืม
เฮ้ยคนไหนวะคนเฮ้ยอันนี้คำถามโลกแตกเลยนะเว้ย
แขกคนสนิท
อันนี้คำตอบมันงงๆขอไม่เฉลยแล้วกันครับ
เอ้า
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยว
นอนไม่หลับเลยเนี่ยแบบนี้
<laughs> จรวดอะไร มองไม่เห็น
จรวดอะไรมองจรวดอะไร เฮ้ยคำถาม
จรวด
คิดดีๆนะครับจรวดอะไรมองไม่เห็น
ยอด
จรวดล่องหน
จรวดหาย
ผิดครับ
อะไรครับ
จรวด missile เอางงงงไปดิทะเลที่ไหนไม่มีน้ำ
ทะเลทราย
ทะเลทราย
ถูกว่ะ
เฮ้ย
ไอ้บางอัน
เก่งนะเนี่ยเราอะ
เอ้ยบางอัน
ของผมบ้างนะครับ
ได้ครับจัดไป
ผมมีแค่หนึ่งคำถาม
ได้เลยครับ
ว่ามาจัดมา
ใครเป็นคนสั่งซุกี้
เจ๊คิวสั่ง เพราะสุกี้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 
ผมขอลาออกนะครับผมลาออกแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนว่าข้ากลับมา
อ๋อ
หมีอะไรใช้ชีวิตอยู่ในทะเลครับ
หมีน้ำ
พูดแล้วครับตอบอะไร
ตอบไปแล้วไงมีน้ำผมตอบเหมือนกัน
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอ้าหมีอะไรอ่ะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะนี่มันคืออะไรทุกชนิด
หมีบ้านคุณสิครับใช้ชีวิตอยู่ในทะเล
เอ้า
ดิ
มันมีหมีน้ำด้วยไม่ใช่หรอ
เราโดนหลอกด่าแล้วคุณพ่อครับ
นายไม่เคยเห็นหมีน้ำหรอ
มีน้ำตัวอะไรวะ
หมีน้ำอ่ะ หมีน้ำนั่นแหละ
อ๋อมีน้ำมีน้ำ
ใช่
โอเคโอเคถูกครับถูกถูก
อ๋อมีน้ำโอเค
ถ้าหมี่แห้งมันก็จะแบบกรุบๆหน่อยหมี่แห้งถ้าใส่น้ำมันก็ซดน้ำได้กลับมาก่อนครับกลับมาก่อนนะ
คุณปิดร้านเลยคุณพ่อค้าโอ้ย What แปลว่าอะไร
อะไรอะไร
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
อะไร ก็อะไรล่ะอะไรอะไรไงอะไรอ่ะ
ที่คุณตอบมันแปลว่าอะไรอ่ะที่คุณต้องคิดก่อนดิ
อะไร อะไร คำตอบอะไรไง
นั่นคืออะไร
อะไรอ่ะ
ผมตอบไม่มันแปลว่าอะไรคุณจะพูดอะไรได้ยังไงคุณต้องตอบเรื่องแปลว่าอะไรจะรู้ไหมอ่ะผมถามคุณอยู่เนี่ย
ก็คำตอบอะไร คำตอบอะไร
ให้ผมเฉลยปะผมเฉลยดีกว่า
คำตอบคืออะไรครับ
อะไร
มันแปลว่าอะไร
อะไร
เอาอะไรล่ะ
อะไร
มันคืออะไร คำตอบอ่ะมันคืออะไร
คุณถามมาแต่ผมไม่รู้คุณเฉลยหน่อย แปลว่าอะไร
คืออะไรคืออะไร
ความหมายของวัดอ่ะ มันคือ อะไร
ก็ไม่รู้
คืออะไรอะก็ไม่รู้อ่ะคืออะไร
นายเฉลยเลย
เฉลยเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาจริงๆนะให้ถ้าคุณจะถามผมอย่างเงี้ยกูว่าไม่ได้นอนอะวันนี้
เอาเลยครับเอาแบบจริงๆเลย
What W H A T what
อ่ะ
เท่ากับนะ อะไร
ก็ไม่รู้
เท่ากับอะไรก็โอ้โหบอกจะเฉลยไม่เฉลยได้ดีเนี่ย
What แปลว่านาฬิกา อ้าวเงียบเลยนาฬิกากู
ก็ไปแล้ว
กูว่าข้ามมา
นั่นมัน wash หรือเปล่าครับ
ต่อไป
อ๋ออ่ะเรามีคำถามไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ตอบอย่างผู้ฉลาดเลย
นายเข้ามาใกล้ๆไม้หน่อย
ผมจะสาระละ
ผิดครับ <laughs> เขาออกเลย แต่ทำเขาออกห้องอ่ะ
นี่คือสาระอะไร
จริงๆแล้วว่า ค้างคาวเพราะว่าค้างคาวแม่ไก่ เย้ย
ผมว่าแยกย้ายกองไปนอนเถอะไป
ฝันดีครับใช่เราควรนอน